สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาดูการทำงานในสายอาชีพช่างเคาะกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้นี่ก็จะพามาดูการดัดแชสซี Isuzu D-Max นะครับสำหรับ Isuzu D-Max นี่ไม่เคยห่างหายไปจากแท่นดึงตัวถังตัวนี้เลยนะครับหนึ่งเดือนเนี่ยก็จะต้องมีนะครับอย่างน้อยหนึ่งคันนะครับบนแท่นดึงตัวถังตัวนี้สำหรับ Isuzu D-Max นะครับเราก็กดสวิตช์นะครับให้แท่นดึงตัวถังเนี่ยมันก้มหน้าลงแบบนี้นะครับแล้วเราก็สามารถเข็นรถขึ้นมาได้นะครับ อ่าแบบนี้นะครับเมื่อเข็นรถขึ้นมาเราก็กดปั๊มกดสวิตช์อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ให้แท่นมันยกขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับแล้วเราก็สามารถทำงานได้นะครับสำหรับ Isuzu D-Max คันนี้นี่ลักษณะก็ลงข้างทางนะครับแล้วก็ไปชนกับของแข็งพอสมควรเพราะว่าทำให้คานต่างๆหลายตัวเนี่ยขาดไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคานใต้หม้อน้ำคานใต้เครื่องเหล็กพวงมาลัยก็ขาดครึ่งแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือเหล็กพวงมาลัยนะครับที่ขาดครึ่งแบบนี้เพราะว่าชนเข้าล้อด้วยทำให้ล้อเนี่ยเกิดการกระชากนะครับมันกระชากแบบกระทันหันนะครับทำให้เหล็กพวงมาลัยเนี่ยขาดครึ่งโดยส่วนมากนะครับของ D-Max ก็จะเป็นแบบนี้แล้วเราก็จะตัดออกเลยนะครับคานต่างๆพวกนี้ที่ไม่จำเป็นนะครับส่วนไหนก็แล้วแต่ที่ไม่จำเป็นไม่ว่าจะเสียหรือไม่เสียนะครับก็ออกมาก่อนหรือออกมาก่อนนะครับเพื่อที่จะจัดการเปลี่ยนอันใหม่เข้าไปแล้วก็เพื่อให้ทำงานได้สะดวกนะครับงานดัดแชสซีเนี่ยมีอยู่สองอย่างที่เราจะต้องรู้ก่อนเลยก็คือแชสซีเนี่ยมุมตะเยงเพี้ยนเท่าไหร่นะครับแล้วก็แชสซีบิดไปทางไหนคันนี้นี่ผมเช็คบิดให้ดูอยู่นะครับก็คือเอาเหล็กตรงๆมาวางไว้แบบนี้นะครับด้านหน้าหนึ่งอันด้านหลังหนึ่งอันจะสังเกตได้ว่าเหล็กด้านหน้าซ้ายเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับอ่าก็แสดงว่าแชสซีเนี่ยบิดแน่นอนนะครับแต่ว่าไม่เยอะเราก็จะไม่สนใจก่อนนะครับเราจะมาดันมุมตะเยงก่อนเลยนะครับในการดันมุมตะเยงเนี่ยพยายามดันมุมตะเยงในช่วงยาวๆหน่อยนะครับพยายามอย่าดันช่วงสั้นเพราะว่าการที่เราดันมุมตะเยงช่วงสั้นเนี่ยไฮดรอลิกเนี่ยแนวแรงดันของเขาเนี่ยมันจะไปเป็นเส้นตรงนะครับดันเนี่ยมันก็จะออกไปตามองศาของไฮดรอลิกนะครับก็คือออกไปทางด้านข้างด้วยนั่นเองทำให้แชสซีเนี่ยอาจเสียหายได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดันให้ไฮดรอลิกเนี่ยองศาไปในแนวระนาบเดียวกับแชสซีให้มากที่สุดเนี่ยก็จะทำให้แรงดันเนี่ยออกไปทางด้านหน้าเยอะกว่านะครับ นี่นี่แชสซีตั้งแต่หลังเบ้าโช้คหน้าไปจนถึงด้านหลังนี่มุมตะเยงไม่เพี้ยนแล้วนะครับแล้วเราก็จะมาเช็คบิดกันนะครับโดยการวางเหล็กไว้สามเส้นอย่างนี้นะครับด้านหน้าแต่เบ้าโช้คหนึ่งอันตรงกลางหนึ่งอันแล้วก็ด้านหลังหนึ่งอันเราจะมาดูกันว่ามันจะบิดทั้งเส้นหรือบิดท่อนใดท่อนหนึ่งนะครับเราก็จะเล็งเหล็กอันกลางกับท่อนหลังก่อนนะครับอ่าอันกลางกับอันหลังก่อนเราจะสังเกตได้ว่าอันกลางซ้ายนะครับสูงกว่าหลังซ้ายนะครับแล้วเราก็จะมาเล็งด้านหลังสุดกับด้านหน้าสุดจะสังเกตได้ว่าเหล็กหน้าซ้ายนะครับสูงกว่าหลังซ้ายก็แสดงว่าเชสซีเส้นนี้บิดทั้งเส้นเพราะว่าลักษณะไปในทิศทางเดียวกันนะครับแต่ถ้า เหล็กอันกลางนะครับกับอันหลังเนี่ยขนานกันแต่ด้านหน้าเนี่ยสูงหรือต่ำกว่าข้างใดข้างหนึ่งก็แสดงว่ามันบิดท่อนหน้านะครับเรารู้แล้วนะครับว่าคันนี้บิดทางเส้นนะครับหน้าซ้ายเนี่ยสูงหลังขวาสูงเราก็มัดโซ่เลยนะครับมัดโซ่หลังขวาแล้วก็หน้าซ้ายให้ติดกับแท่นดึงตัวถังแล้วก็ขึ้นแม่แรงที่หลังซ้ายแล้วก็หน้าขวานะครับเดี๋ยวเรามาลองสังเกตดูนะครับผมก็จะเอาเหล็กมาวางแล้วก็ขึ้นแม่แรงให้ดูนะครับตอนนี้หน้าขวามันต่ำอยู่นะครับลองสังเกตดูนะครับตอนนี้แล้วก็ผมจะขึ้นแม่แรงไปเรื่อยๆนะครับมันจะเริ่มขนานกันเริ่มขนานกันแต่ว่าไม่ใช่ว่าขนานกันแล้วมันจะได้นะครับเราก็จะต้องขึ้นให้เยอะกว่าความเป็นจริงขึ้นให้มากกว่าปกตินะครับอ่าลองสังเกตดูนะครับเวลาเราปล่อยลงมาเนี่ยมันก็จะได้กลับมาอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับถ้าเราขึ้นให้มันพอดีเนี่ยเชสซีเนี่ยมันเป็นเหล็กกล้านะครับมันก็จะคืนรูปไปอยู่ในตำแหน่งที่เสียหายเหมือนเดิมนะครับถ้าเราขึ้นไม่แรงไม่พอนะครับอ่าตอนนี้ได้แล้วนะครับก็คือทำสองรอบนะครับอันนี้ผมตัดมาให้ดูรอบเดียวแต่ว่าจริงๆคันนี้ทำสองรอบนะครับกว่าจะเชสซีเนี่ยมันจะกลับมาในตำแหน่งไม่บิดอยู่ในตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับนี่ถ้ามันไม่บิดเราเล็งจากด้านข้างอย่างนี้มันก็ไม่บิดนะครับเห็นไหมครับนี่ผมนั่งอยู่ด้านข้างเราจะสังเกตได้ว่าเหล็กอันหลังกับอันหน้าเนี่ยมันก็ยังขนานกันเหมือนเดิมนะครับก็คือแสดงว่าเชสซีเนี่ยมันไม่บิดแล้วนะครับนี่เหล็กสองเส้นมันยังขนานกันเหมือนเดิมนะครับ กรณีชนแบบนี้ก็มีโอกาสที่ทำให้เชสซีท่อนหน้าเนี่ยมีโอกาสที่ต่ำลงหรือสูงขึ้นเพราะว่าคานใต้หม้อน้ำเนี่ยก็มีโอกาสที่จะดึงให้เชสซีเนี่ยต่ำลงได้เหมือนกันหรืออาจจะกระแทกนะครับในจังหวะที่ชนเนี่ยทำให้มันมีโอกาสที่จะสูงเฉพาะท่อนหน้าได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเราจะต้องมาเช็คกันดูนะครับเฉพาะท่อนหน้าแล้วนะครับตอนนี้เราก็วางเหล็กไว้เหมือนเดิมนะครับวางไว้หน้าเบ้าโช้คหนึ่งอันแล้วก็ด้านหน้าสุดหนึ่งอันเราก็จะมาลิงกันดูนะครับอ่าลองสังเกตดูนะครับจะสังเกตได้ว่าเหล็กไม่ขนานกันอีกแล้วนะครับเหล็กท่อนหน้าซ้ายเนี่ยมันต่ำนะครับลองสังเกตดูนะครับนี่ แชสซีด้านหน้าซ้ายมันต่ำลงนะครับมาก็แสดงว่าเราก็จะต้องดันท่อนหน้าเนี่ยขึ้นเหมือนเดิมนะครับสำหรับคันนี้นี่รถเคยชนหน้าถึงขั้นดัดแชสซีมาแล้วนะครับแล้วก็ผมสังเกตว่าแชสซีด้านหน้าขวาเนี่ยไม่ได้โดนชนครั้งนี้นะครับแต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนกับว่าท่อนหน้าเนี่ยมันต่ำลงเหมือนกันก็เลยจำเป็นที่จะต้องตัดคาน ใต้เครื่องอันนี้นะครับนี่ตัดออกมาก่อนนะครับเพื่อที่จะดูว่ามันต่ำลงเพราะเหตุใดนะครับก็เห็นได้เลยนะครับว่าแชสซีตรงรอยต่อนะครับที่อยู่ในคานใต้เครื่องตัวนี้นะครับนี่มันยังยุบอยู่เลยก็เห็นได้ชัดว่ามันเป็นของเก่านะครับนี่มันเป็นของเก่า ก็คือตอนที่เขาทำครั้งแรกเนี่ยเขาไม่ได้ดัดขึ้นนะครับทำให้แชสซีมันยังมีรอยบุบอยู่แต่ว่ามันอยู่ในคานใต้เครื่องมันไม่สามารถมองเห็นได้นะครับแต่ว่าถ้าเรามาวัดหาตำแหน่งกันดีๆเราก็จะรู้นะครับว่าแชสซีด้านหน้าขวาเนี่ยมันก็ยังต่ำลงแต่ว่าเป็นของเก่าของเดิมที่เขาไม่ได้ทำมาให้นะครับแต่ว่าเราก็จำเป็นที่จะต้องดัดให้กลับในตำแหน่งเดิมเพราะว่า อาจจะทำให้ตอนที่เราวางหัวเก๋งลงไปเนี่ยหัวเก๋งท่อนหน้าซ้ายขวาเนี่ยอาจจะสูงต่ำไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเก็บงานให้หมดนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นของเก่าก็ตามเพื่อให้งานเนี่ยเรียบร้อยที่สุดนะครับเพราะว่าโดยส่วนมากเนี่ยลูกค้าเขาก็ไม่ทราบนะครับว่ามันเป็นผลมาจากของเก่าหรือของใหม่เนี่ยกรณีที่เราดัดเชสซีให้มันขึ้นเฉพาะท่อนหน้าช่วงสั้นแบบนี้นะครับเราก็ใช้โซ่เนี่ยมัดที่เชสซีบริเวณที่มีปัญหานะครับให้ติดกับแท่นดึงตัวถังแล้วก็ใช้แม่แรงเนี่ยขึ้นด้านหน้าเลยนะครับด้านหน้าเชสซีแล้วเราก็ใช้ไฟเนี่ยเผาเล็กน้อยนะครับไม่ต้องเผาให้มันแดงอร่ามอะไรมากมายนะครับเผาแค่เพื่อให้เหล็กมันคลายตัวนะครับแล้วก็ขึ้นแม่แรงแบบนี้นะครับบริเวณนี้นี่คือเชสซีมันไม่แข็งมากนะครับแล้วเราก็มาวัดมาเล็งกันอีกครั้งนะครับว่าเชสซีเนี่ยสูงต่ำเท่ากันหรือยังนะครับลองสังเกตเหล็กสองอันเนี่ยนะครับเห็นไหมครับท่อนหน้าสองอันเนี่ย อ่าเรามาเล็งดูว่ามันขนานกันหรือยัง อ่าตอนนี้มันขนานกันแล้วนะครับเห็นไหมครับเหล็กท่อนหน้าสองอันนะครับขนานกันแล้วก็แสดงว่าเชสซีเนี่ยได้แล้วนะครับความสูงความต่ำไม่บิดแล้วเราก็มาเช็คกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามุมทะแยงเพี้ยนหรือไม่นะครับก็คือเช็คเฉพาะท่อนหน้าแล้วนะครับตอนนี้หน้านี้ก็คือตั้งแต่เบ้าโช้คหน้ามาด้านหน้าสุดนะครับจะสังเกตได้ว่ามุมทะแยงด้านขวานี่สั้นกว่าก็แสดงว่าเชสซีเนี่ยเอียงไปทางด้านซ้ายนะครับเราก็จะต้องใช้ไฮดรอลิกเนี่ยดันด้านขวาออกไปอย่างนี้นะครับก็คือผมจะทำทีละข้างแต่ก่อนอื่นเนี่ยก็จะใช้เกลียวซ้ายขวาเนี่ยมาเชื่อมหน้าบนของเชสซีไว้ก่อนนะครับแต่ว่าโช้คตรงนี้นะครับเชื่อมดึงไว้เพื่อไม่ให้เชสซีเนี่ยมันอ้าออกนอกนะครับไม่ให้มันเบะไว้อย่างนั้นนะครับเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเวลาเราดันมุมทะแยงแบบนี้นะครับเชสซีเนี่ยมันอาจจะเบะออกนอกนะครับทำให้ล้อเนี่ยเสียศูนย์ไปได้เราก็จะต้องมาตามแก้อีกนะครับเมื่อเราดันมุมทะแยงได้แล้วนะครับเราก็จะใช้ไฮดรอลิกค้ำไว้อย่างนี้นะครับก็คือเราทำทีละข้างแล้วเราก็จะใช้รอกโซ่เนี่ยมาดึงด้านซ้ายให้มันตามมาด้วยนะครับนี่ก็คือมุมทะแยงท่อนหน้าเพี้ยนหนึ่งเซนนะครับเราก็ดันท่อนขวาเนี่ยให้ออกไปครึ่งเซนแล้วเราก็ดึงด้านซ้ายเนี่ยให้ตามมาอีกครึ่งเซนนะครับอ่ามันก็จะได้เป็นหนึ่งเซนนะครับการที่เราดันมุมทะแยงเนี่ยไม่ใช่ว่ามุมทะแยงเพี้ยนหนึ่งเซนแล้วเราก็จะต้องดันออกไปหนึ่งเซนนะครับไม่ใช่อย่างนั้นนะครับก็คือเราหารสองนะครับเราก็จะดันไปแค่ครึ่งเซนสมมติมันเพี้ยนหนึ่งเซนเราก็ดันไปแค่ครึ่งเซนนะครับแล้วก็ด้านซ้ายให้ตามมาอีกครึ่งเซนมันก็จะพอดีเลยนะครับความกว้างของเชสซีตอนนี้นี่สำหรับตัวเชสซีเองเนี่ยได้แล้วนะครับเชสซีไม่บิดไม่เพี้ยนแล้วมุมทะแยงต่างๆได้หมดแล้วเราก็จะมาเปลี่ยนคานใต้เครื่องคานใต้หม้อน้ำและก็อุปกรณ์อื่นกันนะครับนี่ก่อนอื่นเราก็จะต้องมาถ่ายเทียบก่อนนะครับการถ่ายเทียบอะไรแบบนี้ก็คือจับคู่ของใหม่กับของเก่านะครับถ่ายเทียบส่งประกันเพื่อที่จะเบิกตังค์นะครับอ่าไม่อย่างนั้นไม่มีรูปนี้ไม่ได้นะครับแล้วเรามาดูที่เชสซีกันนะครับเมื่อเราดัดมุมทะแยงได้ความกว้างของเชสซีได้เมื่อเราเอาโครงกันชนมาเทียบอย่างนี้นะครับรูด้านในนะครับรูด้านในที่ติดอยู่กับเชสซีและก็รูของโครงกันชนหน้าเนี่ยก็จะอยู่กึ่งกลางเลยนะครับถึงไม่อยู่กึ่งกลางเสียทีเดียวแต่ก็อยู่ในขอบเขตที่เขากำหนดไว้นะครับนี่ ก็มั่นใจได้นะครับสำหรับงานดัดแชสซีพวกนี้นี่งานไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับผมก็จะพยายามให้งานเนี่ยออกมาให้ดีที่สุดนะครับก่อนที่เราจะเปลี่ยนคานใต้เครื่องเปลี่ยนคานใต้หม้อน้ำพวกนี้เราก็จะต้องมาเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับเช็คบิดอีกรอบหนึ่งเช็คมุมตะเยงต่างๆให้มันได้ให้มันเป๊ะให้มันชัดเจนว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าคานใต้หม้อน้ำคานใต้เครื่องพวกนี้นี่มันจะต้องเชื่อมกลับเข้าไปนะครับคือพูดง่ายๆเชื่อมแล้วเชื่อมเลยนะครับเพราะว่าอาคานพวกนี้ไม่สามารถถอดออกมาใส่ใหม่ได้นะครับเวลาเชื่อมเข้าไปเนี่ยแชสซีก็จะต้องพร้อมแล้วแชสซีเนี่ยจะต้องไม่บิดมุมตะเยงต่างๆก็ได้แล้วนะครับเพราะว่าเวลาเราเชื่อมกลับเข้าไปเนี่ยตำแหน่งต่างๆของแชสซีเนี่ยมันก็จะอยู่ในลักษณะในลักษณะนั้นแล้วนะครับมันก็จะแข็งแล้วคราวนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะมาแก้งานได้แล้วนะครับเราก็จะต้องพร้อมแล้วแชสซีแล้วก็มาใส่อุปกรณ์ต่างๆกันนะครับอันนี้ก็คือหูยึดคานใต้หม้อน้ำนะครับยึดต่างๆพวกนี้ก็จะต้องเชื่อมเหมือนกันนะครับมันก็จะเชื่อมติดกับคานใต้หม้อน้ำอันนี้นะครับนี่ก่อนอื่นก็จะต้องเอามาลงเทียบให้หมดนะครับคานใต้หม้อน้ำคานใต้เครื่องตัวหน้านะครับแล้วก็มันจะมีคานค้ำยันอีกสองตัวซ้ายขวานะครับนี่ตอนนี้มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็จะมาลองคานค้ำยันอีกสองตัวนะครับหรือบางท่านอาจจะเรียกว่าคานขอลากก็ได้นะครับนี่ มันจะมีอยู่ด้านซ้ายกับด้านขวาจะยึดโน้ตนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ลงคานสองตัวนี้เราก็จะไม่รู้นะครับตำแหน่งระยะนี่มันได้กันหรือเปล่านะครับระยะห่างไปหรือเปล่าหรือใกล้กันไปหรือเปล่าเพราะว่ามันยึดโน้ตนะครับคานตัวนี้ เมื่อตำแหน่งต่างๆได้แล้วเราก็เชื่อมเลยนะครับนี่ก็เชื่อมอย่างเดียวเลยเชื่อมด้วย ซี โอ ทู นะครับการเชื่อมด้วย ซี โอ ทู นี่ก็คือเชื่อมมาตรฐานเดียวกับการเชื่อมจากโรงงานนะครับแล้วก็การเชื่อมแชสซีในชิ้นส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับแชสซีนะครับเราก็จะต้องเชื่อมแบบลากยาวนะครับคือกดทีเดียวแล้วก็ลากยาวไปเลยมันก็จะได้การเชื่อมได้แนวเชื่อมรอยเชื่อมที่มันเหมือนกับของโรงงานนะครับ การเชื่อมแบบกดลากยาวแบบนี้ข้อดีก็คือทำให้ลวดเชื่อมกับเหล็กเนี่ยมันละลายได้แบบต่อเนื่องนะครับทำให้ชิ้นส่วนที่เอามาต่อกันเนี่ยมีความแข็งแรงนะครับนี่ที่ให้ดูก็คือหัวคานใต้เครื่องที่เราเชื่อมเมื่อกี้นะครับจะสังเกตได้ว่าตรงกลางเนี่ยเราจะไม่เชื่อมนะครับบริเวณตรงกลางเนี่ยเขาจะเว้นไว้นิดนึงเพื่อที่จะให้มันยืดหยุ่นได้นะครับเพื่อที่จะให้มันยุบตัวเวลาเกิดการกระแทกการชนแบบนี้นะครับ เราก็มาเปลี่ยนหูยึดแท่นเก๋งด้านหน้ากันนะครับสำหรับหูยึดแท่นเก๋งด้านหน้านี่แนวเชื่อมด้านบนของเขาเขาก็จะเชื่อมแค่ครึ่งเดียวแบบนี้นะครับสำหรับ Isuzu D-Max นะครับก็เพราะว่าบริเวณนั้นนะมีรอยบากอยู่นะครับที่แชสซีถ้าเราเชื่อมเยอะเกินไปเนี่ยอาจจะเกิดความแข็งแรงสูงและก็เวลายุบตัวเนี่ยไม่สามารถยุบตัวได้ตามที่เขากำหนดมานะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเชื่อมตามที่โรงงานเขาเชื่อมมานะครับอ่าเขาเชื่อมมาประมาณหนึ่งนิ้วเราก็จะเชื่อมไปประมาณหนึ่งนิ้วเหมือนกันนะครับรอยเชื่อมบริเวณนี้ก็จะมีอยู่สามจุดนะครับด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ด้านบนนะครับนี่ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับการเปลี่ยนหูยึดแท่นเก๋งด้านหน้าก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับนี่แค่เชื่อมกลับไปในสามจุดแค่นั้นเองนะครับอ่า เราลองสังเกตดูนะครับนี่รอยเชื่อมก็จะเป็นแนวเดียวจะคล้ายๆกันนะครับการเชื่อมแบบกดลากยาวนะครับมันก็จะเหมือนกับของโรงงานเลยก็เมื่อเราเชื่อมเสร็จแล้วนะครับก็จะใช้แปรงลวดเนี่ยถูไปบริเวณที่เราเชื่อมนะครับถูทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าอ่าตอนนี้เนี่ยแชสซียังอุ่นๆยังร้อนๆอยู่เลยปกติเนี่ยผมก็จะต้องไล่ความชื้นก่อนนะครับแต่สำหรับคันนี้นี่ก็ไม่ต้องไล่ความชื้นอะไรนะครับเพราะว่าเพิ่งเชื่อมเสร็จแชสซียังร้อนๆอุ่นๆอยู่เลยนะครับก็จะใช้สีสเปรย์กันสนิมเนี่ยพ่นลงไปเลยนะครับนี่จะพ่นลงไปบนรอยเชื่อมแบบนี้นะครับพ่นให้ทั่วเลยสำหรับขั้นตอนนี้นี่ก็จะเน้นให้รถเนี่ยมีอายุการใช้งานนานๆนะครับเน้นให้รถเนี่ยเกิดสนิมช้าที่สุดนะครับก็จะใช้สีพ่นกันสนิมทั้งหมดเลยมาพ่นบริเวณที่เราซ่อมมาพ่นบริเวณที่เราเชื่อมนะครับ สำหรับคันนี้นี่ถือว่าเสร็จแล้วนะครับแชสซีเส้นนี้ถือว่าเสร็จแล้วพร้อมที่จะใส่ช่วงล่างพร้อมที่จะนำไปวางหัวเก๋งนะครับส่วนช่วงล่างนี่ก็ใส่ไม่กี่ชิ้นนะครับเพราะว่าเวลาถอดเนี่ยก็คือถอดเฉพาะที่จำเป็นนะครับเวลาเราใส่เนี่ยก็จะได้ใส่ไม่เยอะนะครับแล้วก็ช่วงล่างอื่นๆก็ไม่มีอะไรเสียมากมายนะครับเพราะว่าคันนี้โดนไปแถวคานใต้เครื่องเป็นหลักนะครับความเสียหายนี่โดนแชสซีโดนคานใต้เครื่องเป็นหลักแล้วก็หัวเก๋งเนี่ยตัวถังเนี่ยก็คือโดนเฉพาะที่กันชนอย่างเดียวนะครับเปลี่ยนเฉพาะกันชนหน้าชิ้นเดียวก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับนี่คันนี้สำหรับช่วงนี้นี่ก็จะยุ่งอยู่เกี่ยวกับงานดัดแชสซีทั้งนั้นเลยนะครับที่เห็นอยู่ก็คือยกหัวเก๋งแล้วก็มีไม่ยกทีก็มีนะครับงานดัดแชสซีมาจากต่างจังหวัดทั้งนั้นเลยคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมกันแล้วก็ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ